ครับก็สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้เป็นคลิปลาวสตาร์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ เมื่อวานแนวทางลาวสตาร์ เข้าแต่ เด่นวิ่งรูดเก้าเนาะเก้ามาทั้งบนทั้งล่างนะเมื่อวาน มา เก้าสาม เก้าสี่หก เมื่อวานพูดอยู่แมปๆว่า ลาวสตาร์ชอบมีสี่ หกอะไรสี่หกแปด สี่หกเก้าที่ ชอบมาด้วยกัน พูดไม่ทันขาดคำตอนเย็นมันจริงครับ เก้าสี่หก <laughs> แต่ผมไปเน้นสี่แปดให้นะเมื่อวาน มีเก้าสี่ถ้าออกเก้าสี่ก็ยังพอพอลุ้นอยู่ ดันเป็นเก้าสี่หก ก็ถือว่าเข้าแต่วิ่งรูดเนาะ กับวิ่งรูดตัวเด่นเลขเก้า สำหรับวันนี้ วันนี้จะจับถูกไหม วันนี้ก็เด่นเหมือนเดิมนะตัวเด่น เด่นสองตัวเนาะก็จะเป็น แปดเก้าตัวเดิม แปดเก้าตัวเดิมเนาะสูตรได้แปดเก้าตัวเดิม อ่าชุดสองตัววันนี้คิดว่าน่าจะแล้วนะน่าจะมาแล้วนะชุดสองตัว ชุดสองตัว แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะมองเห็นชัดหรือเปล่าตัวเลข กิเลจัง <laughs> แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ชุดสามตัวจับให้ชุดเดียว อ่ายังชอบตัวนี้อีก สี่กับเก้า ยัง ยังชอบ เน้นเก้าสี่เนาะชุดเดียวผมเน้นให้เก้าสี่ ชุดอื่นก็เป็นตัวรองลงไป ที่เน้นจริงๆขอเป็น เก้าสี่ก็แล้วกัน ยังชอบอ่ะ <laughs> ยังชอบอีก เน้นเก้าสี่กับ มีอีกไหม เก้าสี่กับอะไร เก้าสี่กับเก้าสองอ่าลองลงมาสักหน่อยอ่ะเก้าสองแล้วก็ แปดสี่ เนาะยังชอบตัวนี้แหละอ่ะแปดสี่เก้าสี่แล้วก็เก้าสอง สามชุดที่เน้น สามตัวชุดเดียวสองสี่เก้าโอเคครับ แนวทางลาวสตาร์เนาะไม่ใช่ลาวพัฒนานะลาวสตาร์ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแนวทางวันนี้ ตัวเด่นวิ่งรูด เอาปากกาหล่น อ่ะถ้าใครชอบวิ่งรูดนะก็จะมี สองตัวนี้ก็คือแปดกับเก้า เน้นเก้ารองแปดนะวันนี้ สำหรับใครที่ชอบแบบวิ่งรูดนะผมให้แปดกับเก้า โอเคครับ แนวทาง เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ